The States Times Podcast เรื่องดีฟังเพลิน
Time to listening ถึงเวลาต้องฟัง สวัสดีครับ เข้าสู่ Time to Listening นะครับ กับผมคนเดิมครับ ไอยรา อัลราวีครับ วันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะครับ ที่จะมาร่วมพูดคุยกันไม่เป็นการเสียเวลาเลยครับ ให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่า เห็นหน้าใสๆแบบนี้เป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ แนะนำตัวเองได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปู้ประวิทย์นะครับ สุวรรณสัญญา เป็นว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขตห้า
อืม
พรรคชาติไทยพัฒนาครับ
อืม ถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรง ถ้าเคยแบบ รีเสิร์ชมาไหมว่าในว่าที่ผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยเราอายุน้อยสุดไหม
มีมีมีน้อยกว่าผมอีก
มีน้อยกว่าอีกเหรอตอนตอนนี้คุณปู้อายุเท่าไหร่
ห่างกันปีหนึ่ง ปีนี้ปู้ยี่สิบเก้าครับ
แสดงว่าโหน้อยสุดก็คือยี่สิบแปด
ครับ อยู่เนาะเป็นน้องชายอยู่นครปฐมอันนั้นยี่สิบแปดครับ
อ๋อ อ๋อ แต่ว่า
รอกว่ารอกว่า
<laughs> อันนี้ก็หล่อแล้วนะครับ ยังมีหล่อกว่านี้อีกลองไปหาดูนะครับว่าที่ผู้สมัครนครปฐมเนี่ยอายุ
ครับ
ยี่สิบแปด เป็นใครนะครับ แล้วก็หล่อกว่านี้จะขนาดไหนนะครับ แต่ที่ทราบมาเนี่ยนอกจากก่อนที่จะมาเล่นการเมืองก็คือว่าเหมือนพื้นเพพื้นฐานของครอบครัวคุณปู้เนี่ยทำเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะยาหอมใช่ซึ่งยาหอมมันเป็นแบบสมุนไพรเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ ยาหอมครับ
อยากให้เล่าแบบตรงเนี้ยครับว่าแบบทำไมจุดเริ่มต้นถึงครอบครัวถึงทำมาอะไรเงี้ยทำมานานแค่ไหนแล้วครับ
คือ คือจุดเริ่มต้นของที่บ้านปู้เนี่ยเราคืออากงผมเนี่ยเป็นเป็นคนจีน
ครับ
ก็แกเป็นหมอยาอยู่ที่ประเทศจีนและแกมามาหากินที่นี่
อ่า
ก็มาเติบโตอยู่ที่อำเภอเสนาอำเภอผักไห่
ครับ
แล้วก็ผลิตยาหอมเป็นของตัวเองเองชื่อแบรนด์เครื่องบินลูกโลกครับ
อืม อืม
เป็นแบรนด์ที่เราขายมาเนี่ยก็ปีนี้ก็เข้าปีที่แปดสิบแล้ว
อืม
แล้วก็พอตกทอดมาก็มาเป็นรุ่นพ่อผมมาบริหาร
อืม
แล้วก็มาเป็นผมเป็นรุ่นที่สามที่มาช่วยคอยดูแลนะครับ
อืม อืม
โดยยาหอมเนี่ยหลักๆชาวบ้านหลายคนเนี่ยก็ถ้าเกิดคนตามคนในเมืองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่
อืม
เอ๊ะมันคือยาอะไรยาคนแก่หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยสำหรับคนที่จำเป็นต้องไปนา
อืม
สำหรับคนแก่เฒ่าแก่ๆที่ไปวัดอะไรเงี้ยเราจะชินกับคำว่ายาหอม เพราะว่ายาหอมเนี่ยมันเป็นยาแผนไทยที่ของที่บ้านเนี่ยเราผสมความเป็นยาจีนลงไปด้วย
อืม
เพื่อให้ผสมกับความเป็นยาไทยให้มันทานง่ายแล้วก็รสชาติหวานเย็น
อื ม
ชาวบ้านก็จะชอบเวลาติดไปนา เวลาเกิดจะเป็นลมแดดอะไรเงี้ยครับก็กิน
อืมอืม
หรือ
หรือว่ากินป้องกันได้ไหม
กินป้องกันไม่ไม่ต้อง
กินแบบ
เพราะว่าถ้ามีอาการหรือว่าเริ่มจะเป็นลมอะไรเงี้ยก็ค่อยกิน
อืม อืม
แล้วก็มีบางคนบางกลุ่มก็ที่เวลาแห้งเมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เอามาเอามาชงกิน
เหรอ <chuckles> ใช้ได้ด้วยเหรอ
ครับใช้ได้ครับพี่
แล้วนี่ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
ได้ได้เอามาเอาชงกิน
ว่าแบบเออแบบแห้งๆแล้วก็กิน เพราะปกติแบบถ้าเกิดแห้งๆคนวัยรุ่นทั่วๆไป ถ้าแบบไม่รู้ว่ายาหอมก็ใช้ได้ เขาก็จะกินแบบชาร้อน กินอะไรร้อนๆ กาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับก็ชาวบ้านเขตปู้นี่แหละแถวบ้านปู้เลยเขาชงยาหอมกิน
อืม อ่า แก้แห้ง
แห้ง
แล้วปูเคยทดลองไหม
มีมีบ้างพี่บางทีเราเราเราแห้งอะไรเงี้ยเราก็กินกินบางช่วงแล้วก็เอ้ยมันก็ดีขึ้นนะดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราเวียนหัวเป็นไรเรารู้สึกว่าเออสบายขึ้นแล้วก็บางคนที่เป็นผู้กรดไหลย้อนอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม อ่า
ก็มันมีลมอยู่ในกระเพาะเยอะก็ทานพวกยาหอมมันก็จะช่วยขับลมได้
อ๋อ มันขมไหม
ยาหอมบางตัวขม แต่ของที่ปู้ปัจจุบันที่ขายอยู่เนี่ยไม่ขมครับ
อืม
รสชาติก็จะเป็นหวานกับเย็น
อืม
ก็ทานง่าย มีแบบเป็นชงสำหรับชงกิน แล้วก็สำหรับ อ่า เวลามีชนิดเม็ดที่กำลังจะออกมาแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จกำลัง
อืม
กำลังวิจัยอยู่นะครับ
อยู่ในกระบวนการอยู่เพราะแบบการผลิตยาไม่ว่าจะเป็นยาปัจจุบันยาแผนมันมีแบบขั้นตอนที่มันใช้ระยะเวลามากกว่าจะผ่านอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราเราต้องเช็กให้ละเอียดพี่ เพราะว่าเรา
อืมอืม
เราทำขึ้นมาเพื่อเอามาขายผู้บริโภคเนี่ย เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
อืมอืม อืม
ไม่อยากให้มันออกมาแล้วมันไม่ดี แล้วเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย เราไม่อยากมาแก้ไขภายหลังครับ
อืมอืม อืมความยากง่ายอะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมาว่าอย่างน้อยตอนเนี้ยก็ถือว่าสามรุ่นแล้วมาถึงคุณปู้เนี่ยเป็นรุ่นที่สามใช่ไหมความแบบ <tsk> ยากง่ายมันบริหารยากง่ายยังไงอะเพราะว่าอย่างรุ่นอากงก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งรุ่นพ่อคุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นยุคคาบเกี่ยวเนาะระหว่างมีโซเชียลกับยังไม่มีโซเชียลโซเชียลเพิ่งเข้ามาแต่พอมายุคคุณปู้เนี่ยมันถือว่าแบบโซเชียลมีเดียมันมาเต็มมากการตลาดออนไลน์มันมาเต็มมากเงี้ยแล้วก็แบบเด็กยุคใหม่อาจจะเริ่มไม่ค่อยรู้จักแหละถือว่าการทำงานการบริหารการตลาดหรืออะไรต่างๆมันมันมีความยากง่ายยังไง
ก็ต้องเริ่มต้นแต่อากงเลยนะครับรุ่นอากงที่เราเริ่มขายครั้งแรกเนี่ย
อืมอืม
เราพายเรือขาย
อืม
เราพายเรือขายตามภาคเหนือ
อืม
เราเริ่มต้นจากอยุธยาใช่พี่
เฮ้ยเหรอพายจากอยุธยาขึ้นเหนือไปเลยเหรอ
ใช่แล้วนั่ง นั่งล่อ อ่า เรือ เรือเป็นเรือสำเภาเล็ก ๆครับเรือเล็ก
อย่างนี้มัน
ๆ ที่มันคุม
เขาเรียกอะไรนะมันทวนน้ำดิมันเหนื่อยนะ
ไม่ ๆ เป็น เป็นเรือเครื่องเล็ก ๆ อะพี่อ่าที่มันเป็นสมัยก่อนอะ
อ๋อลากไป อ่าอ่าอ่า
ก็นั่งเรือไปก็เตี่ยผมเนี่ยไปกับแกเป็นประจำ
อ่า อ่าอ่า
ที่บ้านเนี่ยอากงมีลูก สิบ คน เตี่ยผมเป็นคนที่ สอง ก็คอยดูแลเรื่อง
อ๋อ อ่า
ทำยาหอมขาย แล้วก็ไปขายที่ภาคเหนือ ขายภาคอะไร
อืมอืม
แล้วก็พอไปยุคพ่อก็มาเปลี่ยนเป็นรถฉายหนังขายยา
อ๋อ
ก็เวลามีงานวัดงานอะไรตามต่างจังหวัด อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราก็ชาไปฉาย แล้วก็ไปขายยากันตรงนั้น
อ่าเคยไปถึงแบบทันไหมคุณปุ้นทันไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันปู้ปู้เกิดไม่ทัน รุ่นพี่ชายทัน
อ๋อ
พี่ พี่ชายทันจะเป็น เป็นหน่วย เป็นหน่วยขายยาตามบ้านด้วยครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พอมาเป็นรุ่นปู้เนี่ย เราก็ใช้เป็น อ่า ทีมเซลส์ในการกระจายรับออร์เดอร์
อืม
แล้วก็กลุ่มลูกค้าหลัก ๆ ก็ยังเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าของคุณพ่อ
อืม
แล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะขยายธุรกิจ แล้วก็ทำเอาเข้ามาให้กลุ่มที่อายุ สามสิบ ขึ้น หันมากลับมาใช้สมุนไพรมากขึ้น เพราะว่า
อืมอืม
สมุนไพรไทยเนี่ย ปู้มองว่ามันมีข้อดี อย่าไปมองว่ามันเป็นยาของคนแก่ เพราะว่าการที่เขาสามารถอยู่จนอายุยืนได้เนี่ย ก็อยากจะสมุนไพรใช่ครับ
แสดงว่ามันต้องดีอ่ะมันต้องดีจริงๆมันถึงจะอยู่มาได้นานขนาดนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะมาบริหารต่อ แล้วก็ช่วยเหลือคุณพ่อในตรงนี้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพ่อปู้ แปดสิบ แล้ว
อืม
ก็ทานยาหอมมาตลอด ทุกวันนี้ก็ยังแข็งแรงดีครับ
อืม อืมทีนี้พอเราเปลี่ยนรูปแบบการแบบการตลาดเงี้ยทางด้านของคนเก่าอย่างคุณพ่อที่เคยทำมาก่อนหรือว่าแบบคนในองค์กรเก่าๆเงี้ยเขาเขาเห็นด้วยไหมหรือเขาแบบแรกๆเขามีขัดแย้งไหมหรืออย่างเงี้ย
มีขัดแย้งไหม มีครับ
อืม
บางคนที่บ้านเนี่ยเราก็ทำกันเหมือนเป็นธุรกิจครอบครัว
อืมอืม
เราคุยกัน เรามีอะไรเราก็ต้องปรึกษากัน จะ จะทำสินค้าอะไรออกมา หรือว่าเราจะขยายไปตรงไหน เราก็ต้องแจ้ง เราก็ต้องคุยกัน
อืมอืม
เพราะว่าสำหรับปู้เนี่ย ปู้มองว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องพูดคุยกับเขา รับฟังปัญหา
อืมอืม
แล้วก็ถ้าเขาไม่ถ้าเกิดห้าคน เอากับเราแค่สามคนอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่อยากทำ
อืม
ต้องให้ถึงสี่คนคือทุกคนต้องยอมรับหมด
อ
แล้วค่อยืทำ
ม
ซึ่งปัจจุบันนี้ที่ปู้มองก็คือปู้อยากจะขยายตลาดไปต่างประเทศเพราะปู้มองว่ายาหอมไทยยาหอมของเราเนี่ยมันมีคุณภาพ
อืม
แล้วก็น่าจะไปต่างประเทศได้ แต่มันก็ติดครับติดตรงปัญหาของทางธุรกิจเรา
อืม
ในในเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงอะไรหลายอย่างที่ออกเพราะว่ายาหอมต้นทุนสินค้าของปู้ขวดหนึ่งแค่สามสิบกว่าบาท
อืม
ขวดหนึ่งเป็นขวดแก้วเล็กๆใหญ่ๆประมาณนี้ฮะ
อือๆ
มันมีราคาสามสิบ สี่สิบ
อืม
ซึ่งต้นทุนจริงๆอ่ะมันมันสูงอยู่แล้ว
อืมคือมันได้กำไรน้อยอยู่แล้ว
และกำไรไม่ได้มากใช่กำไรน้อยอยู่แล้วมันก็เลยพอมาเป็นจุดที่ปู้มามาทำเนี่ยมันลำบากตรงที่ว่าเราไม่สามารถทำราคา
อืม
สู้คู่แข่งได้
อืม ๆ
อันนี้คือปัญหาของธุรกิจปู้ซึ่งปู้ก็อยากแก้ไขตรงนี้อยากจะเข้ามาพัฒนาธุรกิจอาจจะอัปเกรดสินค้าตัวเองเพิ่ม
อืม อืม แบบทำให้มันดูวัยรุ่นขึ้น เป็นแพ็กเกจใหม่
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ณ ตอนนี้ยังใช่ไหม ยังเป็นแพ็กเกจแบบเหมือนเดิมเป็น
ยังครับ ยังยังเป็นยังเป็นเดิมๆอยู่ขายความเป็นต้นตำรับของของยาเรา
อืม อืมแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปมากมันก็จะแบบ
ครับ
มันก็จะแปลก ๆ ไปหน่อยเนาะ ถ้าเปลี่ยนไปเลยแบบ โอ้โฮ แบบแพ็กเกจ
จำไม่ได้บางทีกลุ่มกลุ่มลูกค้าชาวบ้านในในพื้นที่บ้านปูอย่างภาคเหนือจะขายดีเชียงใหม่เชียงรายลำปางอย่างเงี้ย
ใช่ อือๆ อือ ๆ
ลูกค้าปูจะเยอะเขาก็จะจำติดเป็นยาที่เป็นทรงเนี้ยกล่องเป็นรูปเครื่องบินกับลูกโลกเนี่ยตลอดถ้าเราเปลี่ยนทรงหรือเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนอะไรไปชาวบ้านกลุ่มลูกค้าเก่าก็จะหาย
อืม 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 อืม
สู้เราอาจจะต้องทำเพิ่มแต่ว่าไอ้ตัวเดิมที่เป็นตัวชูของเราเนี่ยต้องอยู่ต่อไปครับ
อืม อืม ทีนี้ตอนแนะนำตัวตอนต้นนี่ ก็คือแนะนำตัวมาเลยว่า ว่าที่ผู้สมัคร แต่ทีเนี้ยจากฟังเรื่องราวมาแบบ <tsk> มันพลิกผันมาได้ยังไงอะ หรือว่าแบบมันมีจุดอะไรในครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เราแบบ เฮ้ย อยากเข้ามาอยู่การเมือง อย่างเงี้ย
คือที่บ้านเนี่ยครอบครัวเคยเล่นการเมืองท้องถิ่นเคยเป็นสจ
อืม อืม
อยู่ที่อำเภอผักไห่ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวผู้เองเนี่ยได้เห็นถึงความเดือดร้อนเพราะว่าบ้านเราหน้าหน้าบ้านเราเปิดร้านขายยาด้วยเปิดเป็นร้านขายยาแผนปัจจุบันแล้วก็ขายยาไทย
อืม อืม
แล้วแล้วก็เห็นแบบลูกค้าเป็นประจำเนี่ยทุกวันจันทร์เราจะมีตลาดนัดแถวแถวโซนหน้าบ้านปูก็จะมีลูกค้าเข้ามามาแบงก์มาแบงก์มาธนาคารมาอะไรเขาก็จะมาซื้อยาที่บ้านเรา
อืม อือๆ อืม อืม อืม
แล้วเขาก็จะพูดส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปู้อยู่ปัจจุบันเขตห้าเนี่ยก็เป็นเกษตรกรเป็นหลัก
อ๋อ เขาแบบเวลาเขามาซื้อด้วยความซื้อบ่อยสนิทกัน เขาก็จะแบบบางทีมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เล่าปัญหาให้ฟังเออ
ครับมาบ่นดีกว่ามาบ่นปัญหา
<chuckles>
บางทีเขาเข้ามาคือต้องมองว่าตามบ้านเนี่ยครับพี่เขาเข้ามาเหมือนเราเป็นเป็นครอบครัว
เออ อือ ๆ ๆ
เขาเข้ามาเขาก็มาบ่นปัญหาว่าเออตอนเนี้ยที่บ้านเขาเป็นแบบนี้
อืมๆ
มันลำบากอย่างนี้แล้วก็ปัญหาของเรื่องนาเนี่ย
อืม
เรื่องปัญหาของชาวบ้านชาวนาเนี่ยเยอะที่ปู้รับฟังปัญหามา
อืมๆ
แล้วก็จุดเริ่มต้นทำไมปู้ถึงเข้าการเมือง
อืม
ก็เริ่มต้นจากปู้เนี่ยมีโอกาสช่วงน้ำท่วมเมื่อสองปีปู้มีโอกาสได้ไปเป็นอาสาช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมลงเรือ
อืม อืม
ลงลงน้ำเลยไปช่วยชาวบ้านตรงไหนที่ว่าไกลอ่ะก็นั่งเรือกันไป
อือๆ อืม
พอไปเห็นชาวบ้านที่เขาแบบต้องน้ำท่วมทีสองเดือนอย่างเงี้ยพี่
อืม
แล้วเขาแบบกินอยู่ใช้อย่างลำบากบางคนป่วยไม่สบายเห็นเด็กเล็กแบบนอนอยู่บ้านแล้วก็มีคนพิการใช่เจอคนพิการเจออะไรหลายอย่าง
อืม มันออกไปไหนไม่ได้อีก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อือ ๆ
ทำให้ผู้รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเรามีเสียงที่ดังพอที่จะสามารถส่งเสียงไปให้คนที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ได้เนี่ยก็ตั้งใจอยากจะทำ
อืม
แต่ก็พอได้ฟังปัญหาของพี่น้องชาวบ้านชาวนาเรื่องปัญหาข้าวปัญหาอะไรด้วย
อืม
ก็เลยตัดสินใจอยากเข้ามาพัฒนาบ้านเกิดตัวเองครับในนามของพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ทีนี้ อะ พอพูดถึงชื่อพรรคนี่ เมื่อกี้อันนั้นไปแล้ว ขอ ขอเสื้อหน่อยได้ไหมครับ <chuckles> ให้รู้ไปเลยว่า นี่เรามา ตอนนี้เราอยู่สังกัดนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณครับ
นี่ ขออนุญาตสักครู่ครับ ให้นี่ครับ
ครับ
นี่ใส่ใส่เสื้อให้ดูเลยครับ
นี่นะโลโก้นะ
ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย ในส่วนของพรรคเนี่ย มันมีนโยบายอะไรที่เป็นแกนหลักของพรรคที่รุ ที่คุณปู้รู้สึกว่า เฮ้ย นโยบายเนี้ยมันดีนะ มันเข้ากับเรา เราสามารถนำมาปรับใช้ในพื้นที่ที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ อย่างเงี้ยครับ
คือถ้าพูดถึงพรรคชาติไทยพัฒนาที่ปู้
อืม
มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย
ครับ
ก็คือเริ่มต้นจากว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยเป็นพรรคที่ก่อนหน้านี้ชื่อพรรคชาติไทย
อืม
บ้านปู้เนี่ยติดสุพรรณบุรีแล้วผมได้มีโอกาสเข้าไปสุพรรณบ่อยๆกับคุณพ่อตอนเด็กๆเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับก็ปรากฏเราเห็นความเจริญของสุพรรณบุรีตั้งแต่สมัยนั้น
อืม อืม อือ ๆ อืม
จึงทำให้ผมเนี่ยเอ้ยเราก็ถามกับชาวบ้านว่าป้าๆแม่ๆทำไมทำไมคนถึงแบบสมัยสุพรรณบุรีถึงเจริญขนาดนี้
อือ ๆ ๆ
เขาก็พูดเลยว่าที่มีความเจริญทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่ามีท่านบรรหารศิลปอาชา
อืมเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยในยุคนั้น
มีพรรคชาติไทยใช่ครับ ตอนนั้นก็เข้ามาทำมาสร้างเมืองสร้างอะไรให้สุพรรณบุรีเนี่ยทันสมัยเรียกว่าเป็นเมืองหลวง
อือๆ อืม
ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะฮะก็เลยทำให้ปู้เนี่ยมีความรู้สึกว่าพื้นที่เราติดกันแล้วพอมีโอกาสอยากจะเข้ามาก็เลยตั้งใจจะเข้ามาพัฒนาในนามพรรคชาติไทยครับ
อือๆ อืม
โดยพื้นที่หลักของปู้เป็นเกษตรกรเป็นหลักพอเกษตรกรเป็นหลักเนี่ยมันมีวิธีแก้คือชาวบ้านมีปัญหาเรื่องค่าปุ๋ยแพง
อือๆ ใช่ ค่าใช้เขาเรียกว่าต้นทุนในการทำการเกษตรอะมันแพง
ค่าข้าวถูก
แล้วก็เวลาไปขายมัน บางทีมันได้กำไรน้อย หรือว่าแบบแทบจะเท่าทุน อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อืม
ก็ฟังปัญหาส่วนใหญ่ไปเนี่ยผู้ถามว่าเออเป็นไงบ้างทำนาเป็นยังไงที่ผมฟังมาไม่เคยได้ยินคำว่าดีสักที
อืม ไม่มีแบบ
ได้
"โอ้โฮ ดี ชอบ เดี๋ยวทำต่อ
โอ้
เพราะมันได้กำไรเยอะ
ไม่เลยครับ
แบบรวย"
มีแต่บอกว่ามันไม่มีทางเลือกไม่มีอาชีพต้องทำก็เลยต้องทำแล้วแกก็เดือดร้อน
อะไรอย่างเงี้ย เออ อืมๆ อืม
พอผู้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาหลายแห่งเนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่ายสูง
อืม
แล้วปัญหาหลักๆที่ในพื้นที่ผู้โดนเนี่ยคือข้าวดีดปีนี้เป็นปีที่โดนข้าวดีดเยอะ
อืม ข้าวดีดคือยังไงอะ ถ้า อันนี้คือสมมุติว่าถามในมุมของคนที่ไม่ ไม่ ไม่รู้เรื่องเกษตรเลย
ข้าวดีดมันจะเป็นข้าวที่แบบพอมันโตขึ้นมาอย่างเงี้ยครับพี่แล้วมันโตก่อนคนอื่น
อือ ๆ อืม
แล้วมันตกไปแล้วเรามือไปจับมันปุ๊บหรือว่าไปไปเกี่ยวตรงเนี้ยแล้วข้าวมันร่วง
อ๋อ เม็ดข้าวมัน
ใช่ครับเป็นมันเป็นพันธุ์เมล็ดข้าวดีดซึ่งมัน
มันหล่น อืม
ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมากแล้วพอผู้ไปฟังปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยผมก็ถามเขาตรงๆว่า
อือๆ
แล้วเรื่องน้ำเรื่องอื่นอะไรมีไหม เขาก็บอกว่าช่วงปีนี้ไม่แล้งหรอก ยังไม่แล้ง
อืม
แต่ปีนี้เดือดร้อนอย่างเดียวคือข้าวดีดเยอะที่สุดในรอบหลายปี แล้วก็ไม่ต้องอย่าหวังเลยว่าปีนี้จะได้กำไร
อืม
ปีนี้ขาดทุนแน่ๆแต่ต้องขาดทุนน้อยที่สุด
อืม อืม อืม
มันก็เลยทำให้ปู้เนี่ย เออ เรามีในพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ย เรามีโอกาสที่เรามีนโยบายพรรคที่เข้ามาแก้ไขปัญหาในในให้กับชาวนานะครับ
อืม
หลักๆเลยก็คือเรามีการแจกพันธุ์ข้าว หกสิบ ล้านไร่
อันเนี้ยคือลดปัญหาข้าวดีดแน่นอน
เราเราคัดพันธุ์ข้าวที่ดีและสู้
ถ้านโยบายเนี้ย อืม อืม
แบบสภาพอากาศ เราจะ เราจะวิจัยก่อนว่าพื้นที่ในเขตบ้านปู้ในแต่ละจังหวัดเนี่ยพื้นที่เป็นแบบไหน
อืม อืม
เราควรเสนอเอาเป็นข้าวแบบไหน เมล็ดพันธุ์แบบไหนไปที่มันทนโน่นนี่นั่นใช่ครับ
อืมให้มันเหมาะสม อืม
เพราะแต่ละที่มันปัญหาไม่เหมือนกัน
ใช่ๆ
อย่างพื้น พื้นที่ปู้เนี่ย เออ ปัญหาเรื่องข้าวดีดเยอะ แต่ปู้ยังไม่ทราบว่าตรงจังหวัดอื่นเนี่ยเขาเป็นยังไง
อืม
ก็เลยไม่สามารถตอบตรงนี้ได้ แต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บเรามีการแจกพันธุ์ข้าวเนี่ย อย่างน้อยเกษตรกรเราก็ได้ข้าวที่ เออโตไวคุณภาพเข้าไป
ที่ดีที่มีคุณภาพที่แบบมั่นใจได้ว่า เออ เนี่ย มันจะไม่เสียหายเมื่อมันโตขึ้นมา
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีนโยบายที่เราจะขุดบ่อบาดาลขนาดใหญ่
อืม
ก็เป็นบ่อบาดาลสำหรับใช้น้ำ น้ำใช้เป็นน้ำสะอาดที่
อืม
ต้องพูดเลยว่าประปาทานได้ของนโยบายของท่านวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยทำได้จริงครับ
อืม ๆ อืม
โดยพื้นที่ของปู้เนี่ยเราสำรองไว้ตรงที่ว่าถ้าเกิดเกิดหน้าแล้งขึ้นมาหรือมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยปู้มองว่าการที่เรามีการขุดบ่อบาดาลสำรองน้ำไว้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม อืม
เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
แล้วก็ยังมีนโยบายที่จะขยายฐานการไฟฟ้าทางการเกษตร ซึ่งปัจจุบันที่ผู้ไปพูดคุยกับพื้นที่ตำบลหนองน้ำใหญ่
อืม
นะครับอำเภอผักไห่เนี่ยก็บอกว่าค่าไฟในพื้นที่ของเขาเนี่ยใช้อยู่หน่วยละประมาณเจ็ดบาท แต่ว่าพรรคเราเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะทำให้มันอยู่ที่ประมาณสองบาท
อืม ก็คือพยายามจะหานโยบาย หาแนวทางในการแบบปรับลดค่าไฟให้
ใช่ครับ
อืม
อันเนี้ยก็ต้องมาช่วยกัน
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยนโยบายที่ผู้ทราบจากทางพรรคมาทุกอย่างเนี่ย
อืม
ผู้ก็อยากจะขายความเป็นไปได้ในพื้นที่อยุธยา
อืม
เพราะมันสามารถช่วยเหลือพี่น้องการเกษตรได้จริงๆ
อืม
แล้วก็ตั้งใจจริงๆครับ ถ้าพูดถึงพรรคชาติไทยในพื้นที่บ้านปู้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก
อืม
แต่พอมาเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยบางคนก็ยังงง เอ๊ะมันมันใช่หรือเปล่า
ใช่ เขาก็ยังงง ๆอยู่ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
บางทีผมอาจจะต้องพูดสั้นๆเลยว่าพรรคของท่านบรรหาร
อืม อืม
พอ พอเป็นพรรคบรรหารปุ๊บโอโอเค
เขาก็จะรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น
รู้เรื่องเลย
อะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
ค แต่พอพูดตอนแรกเขาก็จะ เอ๊ะ พรรคใหม่หรือเปล่า ใคร อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบยังมองไม่เห็นภาพ
ครับ ใช่ครับ
อืม พอเราบอกไปปุ๊บ พอเขาเห็นภาพเขารู้แล้วว่า โอเค ใครเป็นแกน ใครทำอะไร อะไรยังไง แล้วกระแสตอบรับจากชาวบ้านเป็นยังไงบ้าง?
กระแสตอบรับพื้นที่ของปู้เนี่ย
อืม
อ่า ชาวบ้านชอบ เพราะว่าเราเป็นพรรคเราเนี่ย
อืม
เราไม่ ไม่ได้ ไม่เคยไปตีกับใครพรรคเราเป็นกลางพรรคเราไม่ยุ่งกับใคร
อืม อืม อืม
เรามุ่งถึงความเป็นใส่ใจถึงความพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
อืม
เราฟังเรื่องปัญหาเรานำมาแก้ไข ของปู้เข้าตามบ้านเนี่ย
อืม
ปู้เน้นคือปู้เน้นเดินตามบ้าน ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชน ไปรับฟังปัญหาครับ เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยปัญหาไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนบ้านติดกันปัญหาไม่เหมือนกันเลย
อืม
โซนนี้โอ้น้ำดี โซนนี้น้ำไม่ได้น้ำดำอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ซึ่ง บ้านติดกันแต่ว่ามีปัญหาต่างกัน
อืม
ก็เลยทำให้พอเราได้รับฟังปัญหาหลายๆบ้านอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนว่าเราเราต้องหาวิธีแก้ไขให้เขา
อืมแล้วจะแก้ไขยังไงให้มันแบบ <tsk> อยู่ตรงกลาง แนวทางที่ทุกคนโอเคด้วย ถูกไหม เพราะมันต้องเป็นอย่างงั้น
ใช่ครับ
อืม
มันต้องมันต้องช่วยกันนะครับพี่เพราะว่าเราเราเราเข้าไปผมก็ต้องพูดว่าผมใหม่ด้านการเมืองเข้ามาได้จริงๆการเมืองเนี่ยปีนี้เข้ามาได้ก็เป็นปีที่สอง
อืม ๆ อือๆ อืม
แล้วก็ ใหม่มากเรื่องการเมืองยังไม่ได้ ทำเต็มที่จริงๆแต่ว่าช่วงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดช่วงน้ำท่วมเนี่ยปู้ก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ตลอด
อืม อืม
เพราะเราก็ใส่ใจถึงตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเล่นการเมืองนะครับที่ลงเข้าไปช่วยแต่รู้สึกว่า
อืม อยากทำ
อยากทำอยากช่วยเหลือพี่น้องให้ได้เพราะว่าในพื้นที่ที่ปู้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเดือดร้อน
อืม
เราก็อยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้
อืม
แล้วก็รวมถึงพ่อค้าแม่ค้า บ้านต้องเรียกว่าอำเภอที่ปู้อยู่ชื่ออำเภอผักไห่อำเภอผักไห่เนี่ยถ้าหลังประมาณทุ่มนึงเนี่ยเงียบสนิท
อืม
ไม่มีอะไรปิดหมดมีเต็มที่ก็มีแค่เป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆน้อยๆมีเป็นเป็นห้างเป็นพวกเซเว่นผู้ผิดอ่าเป็นเป็นเซเว่น
มีห้างเลยเหรอ? โอ้โฮ อ๋อ <laughs> ร้านสะดวกซื้อ
ครับครับร้านสะดวกซื้อตัดให้หน่อยนะพี่เดี๋ยวผมจะโดนด่าเอาครับ
<laughs>
เป็นร้านสะดวกซื้อเล็กๆก็มีประมาณ
เออ
สามสี่ แห่ง
เออ อย่างงั้น
ชาวบ้านพูดอย่างนั้นเลยว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราทำไมถึงไม่เจริญเหมือนสุพรรณบุรี
อืม ทั้งที่ติดกัน
ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ผู้รู้สึกแบบเฮ้ยถ้าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้มาอยู่ในพรรคชาติไทยแล้วเนี่ยเป็นพรรคที่เขาสร้างสุพรรณบุรีให้เจริญก้าวหน้าขนาดนั้น
อืม อืม
อยุธยาก็ต้องสร้างได้
ก็ต้องเป็นได้
ต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนได้ ผมก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ครับ
อืม อืม ทีนี้ในเรื่องของความใหม่ของเรา หรือว่าแบบความที่หลายคนมองว่า เออ ยี่ ที่จริง ยี่สิบเก้า มันไม่ได้ดูเด็กนะ หมายถึงว่าด้วยวุฒิภาวะ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนน่ะเขาอาจจะมองว่า เฮ้ย อายุเพิ่งแค่ ยี่สิบเก้า เอง แล้วก็แบบใหม่ทางด้านการเมืองเงี้ย ชาวบ้านเขาแบบ เขา เขาเอาตรงนี้มาตัดสินด้วยไหม อะไรอย่างเงี้ย
เขารับฟังนะเขามีปัญเขามีปัญหาเขาก็ถามปูว่าเอ้ยทำไมทำไมเป็นเด็กอยู่เลยทำไมมาเล่นการเมืองผมก็บอกว่า
อือ ๆ อืม
พอเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยผมรอไม่ได้และสำหรับผมผมมองว่าเออจะเด็กไปไหมจะเด็กหรือจะแก่ไม่สำคัญครับถ้าเรามีความตั้งใจ
อืม อยู่ที่ใจเนาะ อืม
เพราะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมมองนักการเมืองรุ่นเก่าเปรียบเสมือนอาจารย์ด้วยที่จะต้องศึกษาจากท่านขอความรู้จากท่านเพื่อนำมาใช้กับเราที่ความมีความเป็นคนรุ่นใหม่ความคิดใหม่เพื่อเข้ามาช่วยเหลือกันเพื่อพัฒนาประเทศครับ
อืมๆ อืม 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 ทีนี้สุดท้ายแล้ว ให้คุณปู้เนี่ยฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ รวมถึงคนอื่น ๆ ที่แบบฟังอยู่ อะไรเงี้ย แบบว่า เฮ้ย อยากให้เขาแบบเปิดใจรับฟังเรา แล้วก็แบบขอโอกาสให้ตัวเราหน่อย
ครับก็ก่อนอื่นเลยผู้ต้องกราบขอ
<chuckles>
แนะนำตัวอีกครั้งนะครับปู้ชื่อประวิทย์
ครับ
สุวรรณสัญญานะครับ อ่าอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาลงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขตห้า ก็มีความตั้งใจครับที่อยากจะมาพัฒนาอยุธยาพื้นที่ที่ปู้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยให้มีความเจริญ มีความ หรูหรา พี่น้องเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องไปเดินทางไกล ที่จะต้องจากบ้านไปไปทำมาหากินข้างนอก เข้ามาพัฒนาบ้านตัวเองครับ มาหากินในบ้านตัวเอง
อืม
แค่นี้ก็พอแล้วครับ สิ่งที่ปู้ตั้งใจไว้ ขอบคุณครับ
อ่าเนี่ยครับก็เป็นแนวคิดของเขาเรียกว่าหนุ่มรุ่นใหม่นักการเมืองแบบเด็กรุ่นใหม่ที่แบบไฟแรงเพราะว่าหลายคนนะครับก็คงมีความคิดแบบนี้แหละเวลาที่แบบเราจากบ้านเกิดเมืองนอนไปมาเรียนกรุงเทพไปเรียนที่อื่นเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเรียนจบก็อยากกลับไปอยู่ที่บ้านเราอยากไปพัฒนาบ้านเราหากว่าเนี่ยอย่างคุณปู้อยู่ในพื้นที่แล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เข้ามาทำงานการเมืองเนาะแล้วก็พัฒนาพื้นที่เนี่ยเด็กหลายๆคนในพื้นที่ก็จะมีโอกาสได้กลับมาทำงานที่บ้านเพราะว่าบ้านเราแบบมีพร้อมแล้ว
ครับ
เนาะอ่าอันนี้ก็ฝากอีกหนึ่งคนนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอผักไห่นะครับพระนครศรีอยุธยาด้วยส่วนวันนี้ครับหมดเวลาของผม Time to Listening แล้วนะครับผมและคุณปู้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ Time to Listening ถึงเวลาต้องฟัง
The States Times Podcast เรื่องดีฟังเพลิน